โอเค ส่งงานอีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดโมเดลผ้าม่านเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ จะมีกรอบวงกบตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวผ้าม่านขนาด 40 นะครับ สูง 40 กว้าง 30 เซนนะครับ อันนี้เป็นวงจรอุปกรณ์ต่างๆ ติดบนแผ่นตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบแสดงโชว์วงจรนะครับ เพื่อแบบเอาไปเรียนรู้ต่อนะครับ ไม่ได้ตีกรอบอะไรมากมายนะครับ ด้านหลังจะเป็นพอร์ต terminal ต่อไปที่ step motor 1 สาย 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตัวLDR 1 ชุด แล้วก็ตัว power 1 ชุดนะครับ ตัวนี้เสียบไฟอะแดปเตอร์มีไปให้นะครับArduino Nano ประมวลผลหลัก Step Down แปลงไฟจาก 12 โวลต์ ตัวนี้มา 12 โวลต์ เปลี่ยนเป็น 5 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ต้องมาเลี้ยงที่ตัว ขับ Step Motor กับตัว Step Motor นะครับ ที่เหลือจะใช้เป็น 5 โวลต์หมด เราถึงต้องมีตัว Step Down ตัวนี้เป็นโมดูลขับ Step Motor ปุ่มกดทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ตัว buzzer สัญญาณเสียง ตัวนี้แจ็คเสียบไว้สำหรับอัปโหลดโค้ดและคำสั่งนะครับ ตัวนี้สามารถ เปิดปิดม่านได้ 3 แบบนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือใช้เป็นตัว เซนเซอร์ LDR นะครับ เซนเซอร์ตรวจจับแสงในการเปิดปิดม่านนะครับ ตอนนี้มีแสงอยู่ผ้าม่านก็จะปิดลงเพื่อบังแสงนะครับ แต่ถ้า แสงถูกบดบัง ปุ๊บ มืดแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดม่านขึ้นปุ๊บ ตัวนี้เราใช้การนับ step นะครับเดี๋ยวผมจะเอามือออกก่อนนะ นี่ตอนนี้ แสงสว่างลดน้อยลงนะครับ ก็สั่งเปิดม่านนะครับ แต่ถ้าผมเอามือออกปุ๊บเซ็นเซอร์จะมีไฟขึ้น 2 ดวงนะครับ ม่านก็จะทำการปิด คำนวณเป็นค่าเฉลี่ยนะ ประมาณ 3 วิเขาถึงจะทำการปิดและเปิดนะครับผม การทำงานตัวนี้ สามารถ set calibrate ความยาวของม่านได้ สามารถนำวงจรนี้สามารถนำไปใช้จริงได้เลยนะครับ กว้างเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับ แต่อยู่ที่ยาวสังเกตดูผ้าม่านจะอยู่ที่ด้านล่างแล้วก็ด้านบน โดยที่ไม่มี limit switch นะครับ ไม่ใช้ limit switch ไม่ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับว่าม่านขึ้นอยู่สุดหรือบนสุดนะครับ เราใช้การนับ step เราถึงใช้ step motor นะครับ อย่างเลื่อนลงมาเนี่ยเขาจะใช้อยู่ประมาณ 6,000 กว่า step นะครับหมุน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 ลงมาปุ๊บ แล้วก็ถ้าถึง step ที่ตั้งเอาไว้ก็จะ หยุดหมุนทันทีนะครับ แล้วถ้ามันขึ้นปุ๊บ นี่มันจะขึ้นเองแต่ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลยนะ ตึ้งแต่มันจะหยุดพอดีนะครับ ม่านขึ้นสุดพอดีนะครับนี่คือการเราใช้ step ในการ ทำงานเราเลยไม่ต้องใช้ limit หรือเซ็นเซอร์อะไรในการตรวจจับ เพราะว่าถ้าใช้ limit switch ตัวม่านก็หนักไม่พอ แล้วก็บางทีมันอาจจะพัดปลิวแบบนี้นะครับโอเค ชุดที่ 2 ก็คือเราจะมาใช้ปุ่มกดกันละปุ๊บใช้ปุ่มกดก็คือปุ่มน้ำเงินน้ำเงินจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ ตอนแรกเราใช้เป็นโหมด auto นะจาก LDR เราจะใช้เป็นตัวปุ่มกด manual แทนนะครับ กดหนึ่งที่ มีเสียงนะครับ ปุ๊บ กดแป๊บเดียวนะ แตะตึ๊กพอมีเสียงปุ๊บกดขึ้น อันนี้คือการสั่งผ่านตัวปุ่มกดเขียวขึ้นแดงลงแค่นั้นเองนะครับ กดแดงปุ๊บ อันนี้คือจะไม่เกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ด้านบนแล้วนะครับ กดขึ้น ปึ๊บกดหยุดก็ได้นะ กดซ้ำอีกที ปึ๊บเนี่ยระหว่างที่ผ้าม่านกำลังขึ้นอยู่เรากดขึ้นอีกเรากดขึ้นอีกทีหนึ่งมันจะหยุดแบบนี้เรากดอีกทีหนึ่งปึ๊บมันจะขึ้นจนสุดสังเกตดูม่านจะไม่แบบไม่ตีปุ๊บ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 เลยนะครับเรากดอยากกดลง อยากจะเปิดแค่ครึ่งหนึ่งเรากดอีกทีหนึ่งปึ๊บจบนะครับ หยุดแต่ถ้าอยากขึ้นขึ้นไป กด stop ขึ้นไปกด stop แต่ถ้าเรากดทีเดียวมันจะขึ้นจนสุด แต่ถ้ากดทีเดียวมันจะลงจนสุดนะครับอันนี้คือการกดด้วยปุ่ม manual นะครับสัญญาณเสียงจะมาจากตัวนี้นะครับ buzzer สัญญาณเสียง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ อีกวิธีคือต่อสายจาก USB เข้าคอมให้เรียบร้อยนะครับ โหลดโปรแกรม Arduino IDE มานะครับปึ๊บเสร็จ ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรก็ได้นะ เพราะผมเขียนไปแล้ว มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้ขึ้น Serial Monitor กดเข้ามานะครับ คำสั่งมันจะขึ้นมาแล้ว Curtain System Ready นะครับคำสั่งก็ตามนี้เลย up down stop auto manual นะครับ ถ้าเรากดเป็น manual เนี่ย ก็คือคำสั่งเปลี่ยนโหมดนะครับ auto แต่ตอนนี้มันอยู่ในระบบ manual แล้วไม่เป็นไร เรากด up เลยปุ๊บ up ตัวเล็กนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ม่านก็จะทำการขึ้นปรับขึ้น ปรับขึ้นลงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือ ปรับเราพิมพ์เลยคำสั่ง อันนี้ลูกค้า request มานะปุ๊บ down นะครับ พิมพ์ down มันก็ลง แต่ต้องอยู่ในโหมด manual นะ ถ้าเป็นโหมด auto เราก็สั่งผ่านตัวนี้ได้นะครับ สั่งให้มันเป็น auto ซะ auto ปุ๊บ พิมพ์ปุ๊บ จะมีเสียงมันจะเป็น auto แล้ว แต่ตอนนี้มันมีแสงบังมันมีแสงนะครับ ม่านก็เลยปิด แต่ถ้าเราบังปุ๊บบัง เห็นไหมพอบังปุ๊บ LED จะหายไป1เม็ด มันก็จะเปิดปิดเอง พอเราสั่งให้มันเป็น auto แล้วนี่ใช่ไหมมันก็จะยึดกับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ผมเอามือออกนะครับปุ๊บตอนนี้มีแสงเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการปิดม่านเอง แล้วตำแหน่งก็จะพอดีนะครับตำแหน่งก็จะพอดีโอเค ก็จะมี up down stop auto ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น calibrate การ calibrate นะครับทำการสมมุตินะ เราไปติดม่าน แต่ว่าความยาวอ่ะ มันไม่ได้แบบนี้หรอก ความยาวมันอาจจะยาวกว่า หรืออาจจะสั้นกว่านะครับ ให้เราทำการกดปุ่มน้ำเงินค้าง อันนี้คือเข้าโหมด calibrate แล้วนะปึ๊บ ม่านจะต้องอยู่ด้านล่างสุดก่อนนะครับ อยู่ด้านล่างสุดก่อน กดค้างจนมีเสียงไฟที่ Arduino จะกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้คือเข้าโหมด calibrate แล้วเรียบร้อย ตอนนี้พอเรากดเข้าโหมด calibrate ปุ๊บ มันจะจำตำแหน่งม่านที่อยู่ด้านล่างสุดแล้วนะครับ ว่าโอเค ตอนนี้คือ step 0ม่านอยู่ล่างสุด เราค่อยๆกดขึ้น อันนี้คือการ calibrate แล้ว นี่กดหยุดกดหยุดก็ได้นะครับ เรากดให้มันไปถึงสุดขอบ สมมติม่านเรามี 2 เมตร เราก็ทิ้งม่านให้มันสุด 2 เมตร แล้วก็ค่อยๆกดขึ้นนะครับ วงจรนี้ก็ใช้ได้กับม่านหลายขนาดได้นะครับ ให้มันสุดพอดีจนเราพอใจนะครับ แล้วเรากดอีกทีหนึ่ง กดค้าง เรียบร้อยนะครับ จะมีเสียงตี๊ดยาวๆ เขาจะทำการเซตปุ๊บ เสร็จแล้ว อันนี้คือการ calibrate นะครับ กดลง แล้วก็ test เลยนะครับ เขาจะลงมาสุดพอดี ตำแหน่งก่อนหน้าที่เราตั้งไว้ แล้วก็กดขึ้น ก็จะขึ้นไปที่เดิมตามตำแหน่งที่เราตั้งไว้ สมมุติม่านมี 2 เมตร 3 เมตร 3 เมตร 50 ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้สามารถวงจรนี้โค้ดนี้โค้ดชุดนี้ สามารถนำไปเซตกับตัวผ้าม่านจริง ๆ ได้เลยนะครับ การเปิดปิดแบบ auto เปิดปิดแบบ manual ใช้ปุ่มกด แต่ถ้าเราอยากให้มันเปิดปิดเอง เราก็กดน้ำเงินแค่หนึ่งที แต่ถ้าเราจะเข้าโหมด calibrate ต้องกดน้ำเงินค้างนะครับ ฟังก์ชันจะเยอะนิดนึงนะครับอันนี้คือเปลี่ยนโหมดแล้วเรียบร้อย เราบังแสงสิ พอบังแสงปุ๊บม่านขึ้นเองแสดงว่าใช้ได้นะครับ ปุ๊บอันนี้คือบังแสงนะครับบังแสงปุ๊บ ปุ๊บพอมีแสงเข้ามา มีแสงแดดส่อง เราก็ต้องปิดม่านเนาะปกติ แต่ถ้าเราอยู่ในโหมด auto แล้วเราไปกดขึ้น มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนโหมดก่อนนะ น้ำเงิน ปึ้ง กดขึ้น แบบนี้ถือว่าใช้ได้ ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะยึดค่าของตัว เซนเซอร์ LDE นะครับ นี่กดลงเกิดขึ้นเล่นได้เลยนะครับ เสียบไฟจากตัวอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ เสียบปลั๊กไฟบ้าน เอามาเข้าที่ตัวนี้ แล้วก็ตัวสายสัญญาณเนี้ย ถ้าเราไม่ควบคุมผ่าน Serial Monitor ไม่มีปัญหาก็ถอดได้เลย ใช้งานได้เหมือนกัน กดปุ่มกับ LDR แต่ถ้าเราเสียบUSB เราก็สามารถสั่งตัวนี้ได้นะครับปุ๊บ up นะครับ ตึง down นะครับ DOWN down ปัง มันก็จะลง ตึงเรียบร้อยนะครับ มีเสียงสัญญาณสั่ง สั่ง auto ก็ได้ auto auto ปึ๊บ มันก็จะเป็น auto แล้ว เขาจะมีตัวบรรทัด serial มาบอกค่าด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น auto แล้ว พอเราบังแสงปึ๊บ มันจะขึ้นเองนะครับ ปึ๊บ มันจะอ่านหน่วงเวลาประมาณ 3 วินาทีนะครับ มันจะไม่เปิดปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยทันที สมมุติเราอยากกลับมาเราอยู่ในโหมด auto แต่เราพิมพ์ up ตอนนี้ม่านปิดอยู่ แต่เราพิมพ์ up นะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันจะลง เห็นนะ มันจะลงคือคำสั่งอะขัดแย้งกับตัว LDE ด้านบน เราต้องสั่งเป็น manual ก่อน manual man L U A L ปึ้ง ตอนนี้เข้าสู่โหมด manual แล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถสั่งได้ กด up ปุ๊บ ม่านปิดอยู่นะ ปึ๊บ ม่านปิดอยู่ กด up enter มาแล้ว ตึ้งเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูม่านมันจะขึ้นสุดลงสุดแบบไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์ ไม่ต้องใช้อะไรเลย เพราะเราใช้ step motor เราใช้การอ่านค่า step motor เนี้ยว่ารูดลงขึ้นสุดลงสุดที่กี่ step นะครับ แล้วเราก็เอามาปรับใช้เอา DOWN ปึ้ง เอ้ย พิมพ์ผิด DOWN ปึ้ง โอเค นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดทดลองนะ ถ้าที่จริงผมทำเป็นใส่กล่องดีๆเลยก็ได้แล้วให้มี 3 ปุ่มนะครับ แต่นี้ลูกค้าอยากได้เป็นแบบนี้ก็เลยจัดให้แบบนี้นะครับ สนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ